สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะผมแนวทางหวยรัฐบาลนะครับอีก1ชุด1สูตรนะครับผมชุดเด่น2ตัวมา1ถึง2ตัว นะครับแนวทางสำหรับวันที่1พฤศจิกายน2565นะครับผลงานของวันที่16ตุลาคมที่ผ่านมานะครับเด่นที่ได้เป็น5กับ1นะครับผม5ข้อล่างนะครับ1ข้อล่างน้องมาคู่นะครับผม อันนี้เกินจะเชื่อนะครับเหลือเชื่อจริงๆนะ ไม่คิดว่ามันจะมาด้วยกันนะครับเข้าทั้ง2ตัวครับ15ออก51ออก15นะครับผมในส่วนของ16ที่ผ่านมาเดี๋ยวมาดูงวดนี้จะเป็นยังไงนะผมจะยังเข้าอยู่ไหมนะครับ1พฤศจิกายนนะครับ ใช้หลักหน่วยของรอนที่1นะครับ งวดที่ผ่านมาเป็น106นะผมก็จะเป็น6นะ นำมาวางในส่วนของ2ตัวล่างนะครับโดยการบวก1ก่อนนะครับก็จะเป็น6บวก1เท่ากับ7นะครับผม แล้วก็7บวกอีก1เดินไปข้างหน้าครับก็จะเป็น8แล้วก็ใช้2ตัวนี้บวกนะครับกับ2ตัวล่างนะครับผมตามหลักก็คือ7บวกด้วยหลัก10นะครับ8บวกด้วยหลักหน่วยล่างนั่นเองนะครับผม เป็น7บวกด้วย1นะครับ เลขเด่นที่ได้นะครับผม7บวก1เท่ากับ8นะครับผม แล้วก็8บวก5เท่ากับ3เป็นเด่น8 3นะครับเดี๋ยวมาดูว่าผลนั้นจะเป็นยังไง สำหรับสูตรนี้นะครับจะยังเข้าอยู่หรือเปล่านะครับ8 3นะครับผมเป็นตัวเด่นนะ ตามดูกันต่อนะครับ และนี่คืออีกหนึ่งแนวทางในส่วนของหวยรัฐบาลไทยนะครับนำมาฝากกับพี่น้องสมาชิกได้นำกลับไปพิจารณาเป็นแนวทางกันนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับขอบคุณพี่น้องสมาชิกกดไลค์กดถูกใจครับยังไงก็ขอให้มีโชคแล้วกันเจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ